ดีแลนทายนะ อันนี้เพลงอะไรโอเคไหมโอเคไหม
คาปูชิโน่อาซาซิโน่ คาปูชิโน่อาซาซิโน่
เก่งมาก
ทำไมแม่ทำได้
ทำกับแม่ไหม
ครับ
เพลงอันนี้เพลงอะไร ตัวอะไร
ลีรีลีลารีลา
เฮ้ยเก่งมาก ใช่ เล่นมะ อ่ะเดี๋ยวกดตรงนี้ แล้วก็ตอบด้วยนี้ สีดำสองอันพร้อมกัน ต้องติแล้วก็ตรงนี้ อันนี้เพลงอะไร
ชาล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 า